Sa bay ดีทุกคน วันนี้ก็สิไปหานายพรานลาโมนะ ไปเอาอันนั้นของก็เลยไปหาเพิ่นช่วงบ่ายๆ มากับลูกชาย ส่วนเมียก็บ่ได้มานำ โทรหานายพรานลาโมก็บ่สามารถติดต่อได้นะ ปิดเครื่อง จังได๋ โทรหาก็บ่ติด โอ้ย ซื้อเหล้าให้นายพรานลาโมก่อน จักป่องจักใด ป่องหนึ่ง เพราะอันซื้อไปหลายนี่บ่ได้มัดเขา คาแต่เมา
จะโตมักเด้
<laughs> คันซ่ำนี้บ่ได้เพิ่นเฮ็ดเวียกดีนะ คันซื้อไปหลายนี่บ่ได้เวียกได้งาน เดินทางต่อทุกคน ไปเอาอันนั้นนะ ไปเอาโพนเมนที่ฝากให้อ้ายอันนั้นอยู่ปากเซ ลาวอยากได้นะ บ่หลายดอก ฝากให้ลาว ลูกชายก็สิหลับแล้ว อยากนอนแล้ว ว่าแต่ขี่รถแน่ๆ รถ ตาเมือบเมือบแล้ว มาฮอดหน้านายพรานเพิ่นเลย
ปั้นเข่าสิให้ปั้นแปะ
โอ้ เจ้าน่ะมามัดซอย โอ้ยเนาะ
กระใส่กับบลอด
กระใส่กับบลอด คักแล้ว คักแล้ว
โอ้ย ลิ้นบ่มาซอยเชิญสิโล
ตัดตอนเช้า มัดตอนแลง โอ้ย เฮาเฮ็ด โอ้ย ของเฮาหั่น
โอ้ย จะบ่พอเฮ็ดมื้อนั้น
กินแล้วว่าเขาวะ
กินแล้ว
แอน แอนพะเน็ด
มาเอาอันนั้น โพนมินนำเพิ่น
แอน แอนละขาวจุกพวก
สิฝากให้อ้ายอยู่
บ่ได้มัด ปากเซ บาดนี้
เออ สิลงมัด
บ่
นะ
สิพาลงเซบ่ เออ โอ้ บ่ยากดอก เฮาถือลงก็ได้สิ
ในป่อง
ก็ได้ป่องหนึงก็เฮ็ดเวียกแล้วแหละ
โอ้ นี่
ยัง
ในกระตาป่อง
โอ้ย บ่กิน บ่กินเดี๋ยว
เอาบ่ ซื้อมาหลาย ซื้อมาหลาย บ่ได้เวียกได้งาน
บ่ได้กิน
คันตะนั้นแหละ แอบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้ย สา
โพนมินเลยนี่ฮะ โตมันหั่น เฮาบ่ได้ตากใส่แดด ก็มันสิเป็นสีแดงนี่จะบ่
โอ้
เฮาตากเด้ เด้ เด้ ตะข่ายนะ ตะข่ายพัดลม เฮาย่าง
เออ
เฮาย่างฝนตก
พักมื้อเบิดดอกประชุกพะนั้น
โอ้ย เขาเบิ่ง เขาเพิ่งเห็นเขาอันนี้มันอ่อน
เออ ไปช่วยยังเด้ เขาอันนั้น เขาโตกับคนขึ้นมา
มันนี่มันอ่อนแล้วตัดมันสะ มันนี่มันบ่แข็งเลย แม่น โอ้ย มันสะแห้งสะกว่าเก่า
มาตี้หมุดเอาไปกินอยู่ไหนนี่
มันมีหมุดตี
บ่มันน่ะ บ่มีตี
มีก็ตามนะ ให้มันไปเที่ยวเลย
เออ ให้มันไปเที่ยว
โอ้ย ไปเลย
อนุสิทธิ์ไป <laughs> ให้หมุดไปเที่ยว นี่บ่ทางในนี่มันสิเป็นอันนั้น
หยัง
ก้อย หลายทุกชนิด
แม่น
เห็นบ่ FC มันบอกว่า เจ้าเมาหมิ่นเมาหอยนี่ กินอีหยัง มดแดง โอ้ มันแม่นลิ้นเนาะ กินมดแดง
เออ
บางคนก็ว่ากินอีหยังก็ว่า กิน
ไปแม่ไปซื้อ ก็สิไปซื้อ
ไปนั่นแหละ
ไปมัดประมาณ 3 โมงเขาต้องไปเด้ เขาจะไปผ่าตอน
หาเด้อบ่นะ
ไปนะ
ข้อยสิไปซื้อน้ำมันแสน
เจ้า
เอาลงตัวนะฮะ
ข้อยสิลงไปมัดทา
อยู่นี่นะ จะไปซื้อน้ำมันอยู่นี่
เออ เอาลงเบิดละกล้วยหามาให้ตัวต่ำ
ไปไปแล้ว
เอาลงแล้วนะ พวกเอามาแต่ให้เอามาให้ตัว นี่เด้ตัวนี้
ยังนะ
คนมัน
โอ้โอ้ยอะไรทั้งคนทั้งอันนี้มัน
เออ นี่แหละ เออโอกาสดีเด้นี่
แล้วจะมาเข้าตัวอะไรพันแล้ว
<laughs>
ได้แล้วที่หมูบรามาผากบ่
สินหมูปลาบ่
ได้ยังไปมาได้
โอ้ไปดักว่านี่ดักไปดักมา พ้นมาลงมาแต่พ้นกระเซ้า เมื่อเลย
มีห้อยมันลายอยู่ปะ
ห่อขยันแต่เหิงห่อยแต่ขยันแต่ห่อนั่น
จะว่าคุ้มค่าเลาะเกี่ยวตัวบรรทุกไป
เห็นบ่ เว้ย
ฮะ
นั่นบ่ได้โตบ่ได้น้ำบ่ดีนอลิ้นนอ
โอ้ยเอาใส่แล้วนะ
บ้านนี้แม่แล้วว่า ไปใช้เงินตัวนั้นโอ้เจงวะคอยไปจ่ายเงินตัวนั้นให้ ให้บ่ได้ยังแล้วบ่ไปตีตัว
มาว่ากันดอกนะ
เออแล้วแต่ว่า
มันคารินวะ
คาดิบ่ได้เอาซะแล้วเอาบ่ได้เอาบ่กิน โอ้สิพาลกเซ่บ่ฮะ
เออ
คิดว่าสิไปอเมริกา
สิไปอเมริกาหั่นแหละนี่ <laughs> นี่ เอาคันอันนั้นเขาไปพากแล้วอันนี้เขามาเอาตัวนี้
เอาโคนมันเติม
เออครับโพน ตืม
เชฟตอนเช้าแล้วมาเพิ่นตอนแรก
เดี๋ยวจะลงมัดเข่าซอยเพิ่นก่อนจังสิเอาอันนี้ไปฝาก
เชฟแล้วพอไปมัน
<laughs> ใช่ไหมมันขากเนาะ อะไรจะก็ว่าอะไรตัวตัดแล้วบ่ยังหัวอยู่เฮ็ดยัง อยู่ยังบ่แล้ว โอ้ยข้าเมาฉันโอ้ย
กินแต่มือจะมืออ่านได้มือจะมาซอย
โอ้
กินยำมาแรก
ไปทุกคนลงมัดเข่าซอยในพาลาโมก่อน อยากจะเอาเครื่องไปฝากนะ พอลูกชายก็นอนอยู่ให้แม่ระเบิงนะ หัวหน้าลงเลยส่วนเพิ่นยังไปซื้อน้ำมันอยู่ <laughs> โอ้ยนายพรานใหญ่อยู่ มือที่เราตัดเนี่ย1 2 3 4 5 6 6หลัง โอ้เหลือสำนีเนาะ
แล้วใช่ไหมละ
อ่าฮะ โอ้เขาไม่เจอมาจอยเนี่ยไปแล้วได้เนาะ โอ้
เพิ่นมัดให้นี่ให้เดียวนี่บ่แล้วซ้ำมื้อเช้านี่
โอ
เพิ่นยังมัดช่วย้พายถึงฮะพายหลุมนี่เพิ่นมัดผู้เดียว
ย ที่มันคักเนาะ
เพิ่นมัดให้ตัวนั้นกับให้นี่
<laughs>
เพิ่นมัดให้เดียวนี่บ่แล้วซ้ำนี่ผู้เดียวเพิ่น
โอ้นายพรานใหญ่พังเพลงโบ่เนาะ
ไปบ่รู้ดอกที่
อืม
3-4 เท่านั้นแหละ
โอ้
เมื่อไร แต่เสาร์อาทิตย์ก็หาหมอนั่นไปโรงเรียน
ข่อยยังเหิง เมียก็ไปผู้ไป บ้านเนี่ยดอนไล
เนาะ
พี่น้องอันนั้น ทางงานเขาเจ้าได้เสียโต
อืม เออเขาว่าเพิ่นค่อยช่วยได้ หมอเอ้ยค่อยบ่ไปแล้วเขาว่าเพิ่นให้ค่อย100,000เด้
อันนี้ใครเด้ ข่อยบ่ทันเกี่ยวจะว่ามีจักข่อยนี่เอ้า
แม่น
ถามว่าบ่มีจักข่อยได้เฮ็ดจะได้ บ่แล้วนี่
แม่นแล้ว
ลมเบิดเขาฮะ
คนบ่แห้งบ่มักเกี่ยวครับ
โอ้ย
ว่าเพิ่นให้ค่อย100,000เขาว่าคันหมออื่นค่อยบ่ได้ไปเด้อมัดเขาเด้อเขาว่า
<laughs>
นี่เจ้าได้ค่อยช่วยเด้อนี่เขาว่า
แม่นนั่นแหละ
เอาสิต่างหาต่างจ้างแนวบ่มีเพิ่นน่ะ
อืม
ก็แซมก็บ่ทันติผู้เดียวเพิ่นน่ะ
แม่นนั่นแหละ ฮุบอย่างเดียวแล้วบ่ได้ซอแล้วนี่
เฮ็ดส่วนน้อยอะไรครับเนี่ยจะได้กระโพนอยู่แล้ว
เนาะ
เดี๋ยวก็ยกเขาเครื่อง บ่สอดอก
ก็คิดว่าเพิ่นกู้แล้วแล้วตอนนี้ยังบ่ทันแล้ว
โอ้คันบ่คันเพิ่นซาเพิ่นกู้มื้อหน้าเพิ่นบ่กินเหล้าหั่นแล้ว
ก็ว่าเอาเพิ่นเลยกินหลายแล้วเราอย่าลืมเวียกลืมงานเด้อเว้ย กินเหล้าแล้วลืมเวียกลืมงานมันดีแต่ว่าฝนบ่ตก
เพิ่นฝนบ่ตกแล้วก็บ่อยากบัดนี้ห้วยเมื่อคืนนี่มันเฮ็ดเอื้อเพิ่นว่าโอ้ยบัดนี้แน่น่ะเขากูสิแช่น้ำเพิ่นว่า
<laughs>
ใครแต่ว่าข้าวเดียวเพิ่นว่า
ตอนแรกเนี่ยมัด1 2 3 4 4 5ลองนะทุกคน นี่ตอนนี้เพิ่นสิค้นตอนแรกนั่นแหละ แล้วให้หนึ่งทุกคน ลงให้ที่สอง โอ้นภาลอยเอาน้ำมาส่ง เอาน้ำมาให้งัวบ่
ฮะ
เอาน้ำมาให้งัวบ่
บ่แล้ว
<laughs> บ่เห็นถือกระถังหั่นนะ
นี่น้ำนี่
โอ้ย
คิดว่าเอาน้ำมาให้งัวกินบ่
มันบ่มีแนวกระติกเบิ่งความทุกข์ยากนี่แนวพาดนี่ไปแต่ผู้นี่
โอ้ ย
เอาน้ำมาให้
บ่โอ้ขอบใจขอบใจเว้ย
เอาน้ำให้งัวเพิ่นว่า
กินน้ำก๊อก
นะ
น้ำสะอาดบ่มี
เออดำเกี้ยวก็กินนะ
เอ้ยเอากระแลมมาเลยเด้อ ก้อนเท่าไหร่ล่ะ เอาแกลม เอาแกลมเช้าเอามาเลยแกลมเช้าเอามาเลย
กระเทียม20,000
แกลม20,000
เอากินน้ำนี่ในพันลอยเพิ่นเอามาให้ เด้เพิ่นก็
ฮะเอาไปมัด
กำลังอันนั้นเอาอันนั้น เวทีลงเนาะสำหรับเรื่องเลยเนาะ เหตุกลางมง
มันจะยุ่งครบนะ
<laughs> อย่าโยงครบเอาลุย
ใส่ปลายมันมีเหือ
เอาโทษเอากับมัดแล้วนะตัวนี้เดี๋ยวสิไปมัดซอยในพันใหญ่จังหน่อยส่วนทุกคนเนี่ยให้เพิ่นคนเองเพิ่นนะ ได้เว้ย พาสุดบลำเรื่องลงเนาะ โอ้ในบ้านใหญ่ ว่าหน้าซอยเด้ เดี๋ยวเราไปบ้านซอยนะพ่อใหญ่ก็จะหน่อยเด้อ เมาหน้าคนซอยเพิ่นนะส่วนเฮาไปซอย พันใหญ่ก่อนจักหน่อย ยังได้ มัดพอเดียววะเดี๋ยวนี้ โอ้ดาว
ไอ้ร้านก็เฮ็ด
โอ้ไม่ได้ให้ยาวๆเนาะ
แล้ววันนี้แหละ
โอ้
ร้านนะเขาจะพดเกี่ยวก็เลยเขาลงมาซอย
โอ้
เขา
อ๋อ ติดต่างจางเนี่ยหาแน่เนาะ
จากในห้าน้ำมาแล้ว
จางเนี่ยหานำ วันละแสนมาติ
วันละแสน
วันละแสน
สองมือ สองมือเลยเด้
ข้อยกันเงินไทยนี่ก็
ว่า
150 บาทเด้
110 บาทบ่
<laughs> ของเลทเดี๋ยวนี้หัน
แล้วได้
600,000อันนี้ว่าไล่670,000นี่
600,000
ได้อันนั้น150นี่
เอา 150
ถ้าเลทต่ำเนี่ยก็บ่ถึง
ก็ซ้ำนั่นแหล้วก็ซ้ำนั่นน้ำบาทก็ซ้ำนั่นแหละ แต่ดาวได้ผมมีเงินดาว
ดาววะ ดาวเอา
ดาวก็ดาวเขาอ่ะ <laughs> รวมแล้วก็สองมือก็
<laughs> โอ้ดาวเนาะ
พอดีมันอยู่1,000
เอาของเขาบ่ทันสู้ลูกเนาะ
หลายล้าน600,000
อ๋อ
ตัวนี้มืออื่นสิมัด
เดี๋ยวสิมัดซอยจังหน่อย <laughs> ชวนนาเพิ่นพูด ข้าแต่เมาบ่ได้แล้วเวียกแล้วงานอีหยังดอกพวก โอ้ย
เออ บ่ขึ้นไปเมื่อยบ้านต้มไก่
ต้มไก่วะ
เมื่อยว่าบ่ได้ไปกินน้ำเพิ่นแล้วเมื่อยว่ะ พี่นำ
เขาก็ไปอันนั้นได้หวานนี่
ไม่ใช่
ไปพกอยู่ในคำแขนเบิ่งห้อยอันโปโทมนประทีป
แล้วแค่นบ่ อ๋อ
บ่มาแล้วก็เมื่อมานอนอยู่ไห้บ่ได้หยังเลย
คืนนี้
จะไปมันขา
เห็นห้อยลายหรือ
ห้อยอันแต่เฮิงแล้วห้อยสี่ห้าโมง
นี่เลยเนาะ
เอาในพันใหญ่ว่าบ่ฟ้าวมัดแต่นี่บ่ทันแหงไปได้
มันแหงบ่ได้นี่
มีแต่สิเคลียร์เฮ็ดทางรถเนาะ
แม่นเคลียร์ทางรถคือไปแกอยู่เทิงก่อน
เอา โอเคเดี๋ยวเคลียร์ซอย
ทำรถนะมาพอ
เขาพันใหม่เลย โอ้คักเนาะเขานี่ ครับแล้วรับแทนดิ ซ้ำเค้กดิ เอามามันมา น้อยน้อยแหลม น้อยก็ยามันนะ กล้าลุกง่าย เพิ่นอยู่บ่ ลุกง่ายเลย โอ้ ลุกไกล ง่ายเงา เอาขึ้นเลยของในบ้านใหญ่บ่ได้มัดซะนะมันบ่แห้งแล้ววะเคลียร์แต่ทางรถจะหน่อย
เพราะว่า
เฮาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ บ่ได้ค้นซอยเพิ่นดอกสิเอาเครื่องไปฝากก่อนอย่ามันบ่ทัน
ปลากระป๋องอัดไปเลย
เออคักแล้ว
ตีเล็กก็แห้งมันจานยัง
ยานี่ยัง
เขาจะมาหอดเที่ยงหา
ไปเสียเอารถกัน
ยังเพื่อหินไข่
ชุดนี้มันคือว่าอะไรทำตัวข้อมันคน
เอาเว้ย
เอาหินใส่
โอ้แกทั้งหินรถตัวนี้ คักแล้วคักแล้ว
หินเด้
เบิดทานหินเนาะโอ้คักเว้ย
เพราะเขาเฮ็ดใส่ข้อมันนี่
อ่า
ลาวคมมันก็น่วงแต่พอดีนะ
เออ
เอามามันแล้วมันหัวขึ้นนะ เอาไปเชื่อมอย่างเลย
เอาลูกพี่เอา คักแล้วคักแล้ว
บนละบ้านเหนียวมาใส่บัดนี่แหละเขาว่ารถห่างๆแกเขาไปสี รถดีๆแก ต้องพัก
เออ ได้นั่นนี่แหละ
ไปขึ้นลาดรออะไรกัน
ไป
ไปนะ
ยังอีกยังเที่ยวหนึง ยังเที่ยวหนึงเบิด
มือแล้วนะ
โอ้แล้วยังบ่หลายแล้วทุกคนประมาณมือหนึงคนตัดมาแรกนี่ก็เบิดแล้วมื้อนึงก็ซ้ำเสานะ โอ้รถตัวนี้ป้องกันดีกลางมงเลย
กลางมุงไว้
อย่ายุ่งอันนั้นครบมัน <laughs> มงก็มงจีจิบูเองนี่ <laughs> คักกว่านะ
Sa bay
คักเนาะซูเปอร์นี่ซูเปอร์นี่ร้อย
ร้อย
<laughs>
เพราะว่ามัน บ่แหกก็ได้ครับมันจะเล็ก
เออ เออมันนั่นแหละ
เล่นชนะเอฟซี เกินเขาจากเบิ้งแท้
ใส่ที่นายสี่นามือกล้องอยู่ที่
ก็ยอกเล่นใช้มือกล้องนะ
เอาเฮ็ด
อันนี้ควายขี่เขาขี่ทหาร
ฮะ
ควายขี่
โอ้ยปต้นจะดมใส่ขี้โตไปใส่กันนะ โคตร
โอ้เอฟซีมาถ้าผ่านด่านนู้นว่างระเบิด ขี่จะไปก็เท้าว่างระเบิดทั้งหมดได้ว่างนะเลย
โอ้สูงขนาดนั้นทุกคนอยู่นี่ โอ้
ไปแล้วก่อนเที่ยง
โอ้ย โอ้ลูกชายอยู่นะแม่
มึงเลือกคนมาหลุดแล้วเนาะ
บ่ได้เลือกคน
ไอ้เจ้าพอแล้ว
อยู่นะแม่ก็อยู่
ไปตีกัน
<laughs>
ไอ้สายขนมพ่อข่อยนะลูกก้มพ่อข่อยซื้อมันว่า
เด้ <laughs> เออ
จักไม่ใส่กูบ่เห็น
เครื่องเฮาก็แพ็ค
มันแนมไปหะมันว่าเห็นอยู่มันว่า
แล้วแล้ว
เห็นแล้วหอยทั้งหัวข่อยนี่มันว่า
มันว่าบ่
เออ
ตลาจะอยู่นี่บ่ ฮะ
เขาแห่
เขาแห่
เขาแห่ไม่เห็นเขาแห่
เขาเฮียเอาบริษัทเขาแห่
เขาแห่เพิ่นว่า
<laughs> เขาเพิ่นไล่เติมไปได้นี่
มาแล้วเฮาได้ตุ้มไว้ อันนี้จะไว้ในเจ้าประเทศยังไม่ฐานะทีมละลาเด้อ
อ๋อแล้วกล้องแรกกล้อง
เนาะพาอยู่ในเสียจะได้
เออ เออ
กล้องแรกกล้อง
เอาเพียงเตียงหันมานี้ที่เรือเฮาก็ตุ้มไว้ค่ะมันเรือเบื้องนี่
เออ เออบางเดือนกี่คานกล้องก็ได้เนาะ
กล้องนั่นนี่
บอกกล้องมืดแล้วก็ย้ายไม่เด้อผ่านเด้อ
<laughs>
กล้องมืดแล้วก็ย้ายไม่
ดับ
ดับแล้ว
ดับ
ดับ
น้ำมันร้ายก็บ่ต้องรับ
โอ้น้ำมันเป็นแสน
โอ้ นายพรานใหญ่ก็ลงแปรนั่นได้ป่ะนี่
ผ่านจะได้ชื่อคน
ที่ลงไปค้นเขาเลยนายพรานใหญ่ก็ได้ ไปป่ะ โอ้ โอ้ระบบอันนี้แบบน้ำมันไหลเลยเนาะ
เลยนะ
เอาขวดใส่ เอา เฮ้ยค้นเขาป่ะนี่
ผมพังเลยเดี๋ยวครับ
เอา
เพื่อนรถ บ่มีเฮือนไม่ได้ เอาป่าปูเอา
<laughs>
ขึ้นทางไอ้
ไป
กินกินบ่ได้กินยังกินน้ำหวานได้บ่
โอ้ยยาแล้วเอาไปกินเลย
น้ำหวานก็บ่ได้ยังก็บ่ได้
โอ
ยายพี่อันไม่กระน้ำนี่พี่จ่ายให้
้
มาแล้วมืออื่นจะสิแวะเอากระติก
บ่เอาให้ทั้งกระติกบ่โอ้พอดีเลย
เออ เขาให้ทั้งกระติก
แค่ยามันละลายเด้
โอ้
บ่อยครับ
ก็แล้ว
นี่บ่อยตั้งนั้น
สีชมพูได้
แต่คนอยู่ลุ่มมา
เอ้ยอีลันไปบ้านนี่ดิ
สาวกอดมาไว้นี่แถมสาวกอดมานี่
แถมก้อนหนึ่ง
ห่านเขาแท้ไปก่อนหนึ่ง
เออ มือเจ้าเงินเด้อ
ว่า
เอาไหมล่ะ
จะน้อยเบ้าลูกว่าเจ็บคอจะเบ้าลูก
เอาไหมหนู เอานะเว้ยไปย้ายไปเอาไปให้เขาน้ำนี่นี่เล็กหน่อยทุกคนขอบใจเอ้ยขอบใจ
ห่านจะมีขนมในถุงนะ เอ้ยคือกัน
หาให้ได้ไม่ห่างไม่หายนะ
เอา แล้วยังอีกไรอีกบ่นี่
โอ้ยเมื่อยเฮ็ดเวียกผู้เดียวนี่
โอ้ยจะเป็นผักเนาะ
ตายได้นี่นะ
<laughs> เอา
หา69นะเขาบอกว่าวัยรุ่น30นี่
อย่ากลืนเด้อ โอ้ <laughs> นี่จะดอกอันนั้นสเตียเราอยู่
โบซาเตียดังไหนเดียวนี่
แถวอันนั้น
เห็นใน TikTok เห็นยังเห็นดังขนาดนี้กว่า
<laughs> แถววัดแถวหน้าปงแถวนั้น
เฮ้ย
บ่เห็นเนาะเดี๋ยวนี้บ่เห็นมาทางวัด
โอ้จะบ่เห็นเลยกลัวเจ้าอีกในโทรทัศน์มัน
โอ้เราอยู่พุ่น เออ
อยู่พงกับหน้ากระเด้า
ออกในโทรทัศน์
เราเลาะแถวนั้นแหละ
แถวหน้าปง
เมื่อนั้นก็เห็นอยู่ตาทาน
คันว่า ขอแต่ว่าเพิ่นนั้นมาเหยียบป้อนเขาเฮียอะไรมาแล้วนะ
<laughs> เอาชิมาก่อนมาเนี่ย
เออขอบใจขอบใจมา
ไปโอนมาเนี่ยเมื่อนะ ไปนาปงต่อ โอ้แน่นอนแน่นอน
ไปเลยล่ะ อ๋อพอแน่นอนแล้วเฮ็ดต่อไปเนี่ย
น้ำออกเลยเนาะ
อืม
มันแม่นซาแต่เจ้าเอิญคอยตอนมาเหรอวะนี่
เออแม่นเลย
โอ้
เราไปเด้ข้ามไป
มันมีสวิงเนาะ
บ่มีแล้วครับ
โอ้มันก็ไปเบิดแล้วปลาซิว
เออปลาซีก็ไปแล้วก็ป้าใหญ่ก็ มามันสิบอกก็ตักขึ้นก็มืองุ้มก่อนแหละงุ้มก่อนแล้วก็จัง
เนาะ
สิดน้ำออกไป
<laughs> โอ้
ไปสิดออกไปแล้วมันจะออกไปทางป่าแล้ววะนี่
โอ้ลุยเดียวเลยเอา จัด
หาไปแหละ พอได้กิน
พอได้กินเนาะ
แล้วกินพอได้ขายซื้อยาสูบ
แมนแมน
ซื้อเหล้ากินอะไรยังไงจ้ะ
เออ <laughs> แมนแหละ อ๋อเอาเลยเลย
อืม
ไปก่อน
เอาโชคดีโชคดี
เอารถใหญ่ไปรถ จะได้ น้ำปองเลยทุกคน
เดี๋ยวพ่อรถใน
เออ ได้รถใหญ่
นี่แหละ
โอ้
ขึ้นรถใน
อ่ะโทษ ฝากแล้วเป็นที่เรียบร้อยกันเดินทางเมื่อ เกือบแม่นเพิ่นสิบ่หับนะ เพราะว่ามันเป็นโพนมินนะทุกคน เขาหับให้เทื่อนึงเทื่อเดียวนะ เทื่อต่อไปเนี่ยเขาจะบ่เอาแล้วทุกคน ว่า มันเป็นแบบของป่าแล้วเขาบ่หับ ก็เลยเขาเห็นเขามาฝากเทื่อนึงเทื่อเดียวเขาก็เลยหับเอาให้นะ เฮือนแล้วทีนี้ แน่มังโมชื่อให้กรอกนั่นนะ จะมาแต่ไสเฮ้ย จะมาแต่ไส
สบายดีมาแต่ห้วยมาซุ่มขัง ไปมาแต่ทรงสการญาติพี่น้องบ้านดอนไลเสีย
ตี
แม่น
ปลาบังโมให้ลูกจะไปหา
มีดบ่แบบมีดมาแม่พาให้
แตงโมหน่วย10,000
หน่วยสิบมัน
ใช่ไหม
เบิ่งหูเสียงกรีดกรอบกรอบ
ตอนนี้เอาไปให้กรอกก่อนเนี่ย
ข้อยก็กำลังมาหอดคือกันเดี๋ยวข้อยกันนะ ทรงสการแล้วข้อยก็มาเลย
แม่จะไปใส่แม่
ข้อยมาแต่บ้านดอนไล
จะมาเองแม่
ก็ไปถามเจ้านะ
จะมาใครอ่ะของใคร
เพราะข่อยบ่มักข่อยบ่มักกินต่อเลยข่อยเท่า
บ้านอยู่เนาะ คอยมัก
มึงดูอยากกินทางในมัน มึงจะเอามาจากไหนนี่
ไม่ได้บากเครื่องอยู่นะปุ่ง เอาไปกินนะเจ๊จะไม่ต้องถาม เอาทุกคนมานี่ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้แหละ ไม่ได้ขอขอบใจหลายๆนะที่ติดตามรับชม โอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไป บ๊ายบายกันหน่อยบ๊ายบาย
อืม